สวัสดีพี่น้องมา มากินกันบ้านแม่ใหญ่น้อยอีกแล้ว กินยำขนมจีนกัน เดี๋ยวพินมานั่งเล่น ก่อนยังไม่ได้ขึ้นบ้านแก มานั่งเล่นโอ้ย เสียงมันหมดแล้ว นั่งเล่น เดี๋ยวพินจะกดกิ่ง ขึ้นไปหาแกชั้นบนนู่น เดี๋ยวกลับนั่งกล้องก่อนนะคะ โอ้ย เอาของก่อน เอ๊ะขนมจีน กับ เอาว่ามากินยำขนมจีนกันเลยเลย ขับรถมา จากบ้าน อุปกรณ์ยำขนมจีน เอาฟินจะ โทรขึ้นไปหาแก แกบอกให้มา อ่าแกบอกให้มาเที่ยงเที่ยง เฮ้ยพินไม่รอเที่ยงแล้ว พินก็จะมาแล้ว เดี๋ยวพินกดกันนะคะ โอ้ย อากาศก็ดีดีเนี่ยแดด พินโทรขึ้นเลยนะแก ไปดูแกรับสาย รอจังหวะ มองเห็นกันไหม ไอ้ป้าป้าเออพนาเดินแดนทัก บอกให้แกเปิดประตู เดินไปขึ้นไป แต่จะวินหน่อยนะ โอ้ยอากาศมันร้อน มันร้อนอะไรอย่างนี้ ร้อนไม่ลำไม่เหลือ ขึ้น ก็จะถึง โอ้ เหนื่อยคือกันไหม ถึงแล้วเนี่ยห้องแก เดี๋ยวนะ ดูคน นอนยังไม่ลุกเลย ร้อนจะตายยังจะนอนอีก ยังจะห่มผ้าอีก
ฮ้อนแต่ว่าเสือเปิดพัดลมได้ เปิดพัดลมแล้วคงไทย
ผ้าก็ห่ม ห้อนก็ห้อน เฮ้ย นั่งดูข่าว อัน
เดี๋ยวถ่ายคุณชายกินอิ่มก่อนเฮาค่อยกิน
ค่อยไปกิน
อันเพิ่นเฮ็ดเอกสารให้แม่เนาะ
พูดไหม หนูก็ดันมือไว้ไว้
เพิ่นเฮ็ดอันกรอกเอียงกรอกกรอกการเอาเงินสวัสดิการให้แม่น้อยเพิ่งแล้วกินเงินคนตกงานเพราะว่าวังหันนี่กินกินเงินตกงานแล้วก็เขาให้ไปเรียนบ่ก็ไปกินเงินคนเรียนบัดนี้ก็เมื่อเมื่อเวลาเรียนก็กลับมากินเงินตกงานมันก็ต้องกรอกเอกสารที่จริงมันต้องเฮ็ดผ่านคอมแหละ แต่ว่าแม่น้อยกับพ่อใหญ่เฮ็ดบ่เป็นเขาก็เลยส่งเอกสารมาให้กรอกเพื่อสิกรอกแล้ว ก็เลยปกตินี่กาแฟเช้านี่สิกินเสร็จแต่สามโมงเช้าอันนี้เนี่ยสิเที่ยงแล้วยังบ่ทันได้กินกาแฟเพราะแต่สิได้กินกาแฟ ก็เลยต้องรอสถานที่ก่อนจังสิลุกไปอาบน้ำมาเฮ็ดกิน พอนางกินกาแฟนางสิค่อยๆละเลียดนางบ่สนดอกคิวต่อไปเขาหิวบ่หิว
อืม โอ้ย
จมผัวให้ฟังจมผัวให้ฟังเมื่อกี้เขาก็จมเฮา
บ่ได้จมเฮานะจมผัว โอ้ยร้อนสุดๆเลยวันนี้
ฮ้อนฮ้อน
วันนี้ร้อน
ฮ้อนแต่ว่าห่มผ้ามันติดนิสัยกันบ่ห่มมันคือจังเป็นจังใดบุ
โล่งๆบ่
เออแต่ว่าฮ้อนตับสิแลบอยู่เดี๋ยวนี้เปิดพัดลมหมดมือหมดคืน
อืม โทรศัพท์ไม่รู้มันเป็นอะไรมันแสงเดี๋ยวก็มืดเดี๋ยวก็สว่าง
มันเป็น เดี๋ยวดูให้เหมือนเหมือน
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะ
สงสัยมันอยากได้ใหม่เหมือนเครื่องเก่ากูนั่นแหละ
โอ้ยเครื่องนี่ก็เครื่องใหม่
มันมันมันหล่นบ่อยของมึงก็หล่นบ่อยกระพุบกระพับอยู่นั่นเครื่องเก่านะถึงได้มาซื้อเครื่องใหม่นี่
เครื่อง เครื่องนี้ก็ลูกสาวซื้อให้
เออเดี๋ยว
วันเกิดวันแม่วันเดียวกันเลย
ก็บอกเขาซื้อให้ไหมบัดนี้เพราะว่า